สวัสดี แพทย์พยาบาลนักวิชาการท่านทั้งหลายโรคโควิดเป็นมหันตภัยทำให้สังคมวิปริตเศรษฐกิจพินาศ จริงหรือท่านทั้งหลาย คำตอบตามที่พุทธเจ้าแสดงไว้มีว่าการเกิดโรคต่างๆเช่นเชื้อโควิด คำว่าเชื้อเป็นเพียงสิ่งแสวงหาที่เกิด มันเกิดกับคนท่านจงดูทำไมมันไม่เกิดกับหมาแมวหรือสัตว์เลี้ยงเช่นวัวควายเป็นต้น ข้อนี้ตอบว่าเชื้อต่างๆจะเกิดกับคนได้ คนต้องมีวิญญาณให้มันเกิดเชื้อโรคจึงจะเกิดขึ้นได้ ท่านทั้งหลายเปรียบกับสัตว์ที่เกิดในครรภ์ จะปฏิสนธิได้ ต้องอาศัยวิญญาณก่อให้เกิด จึงจะเกิดขึ้นได้ เช่น มารดาบิดาอยู่ร่วมกัน เชื้ออสุจิหรือว่าสเปิร์มเข้าสู่ครรภ์มารดา ถ้ามารดายังไม่ผ่านการมีระดู สัตว์ที่เกิดในครรภ์ก็ยังเกิดไม่ได้ก่อน ท่านทั้งหลาย ธรรมชาติ เมื่อมารดามีอารมณ์กำหนัดกล้า วิญญาณจึงตั้งขึ้นเฉพาะ เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอมแล้วและสเปิร์มก็เข้าสู่ครรภ์มารดา การปฏิสนธิจึงมีได้แก่สัตว์ผู้เกิดในครรภ์ ท่านทั้งหลายข้อเปรียบเทียบจากสัตว์ปฏิสนธิในครรภ์ฉันใดข้อนี้ก็ฉันนั้นคือ เมื่อฝังใจในโควิดมีอยู่ โควิดวิญญาณจึงตั้งขึ้นเฉพาะ เมื่อวิญญาณนั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอมแล้วการฟักตัวของโควิดจึงเกิดในคนได้รวมความว่า เพราะฝังใจในสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเกิด ผลสุดท้ายก็เป็นทุกข์ ท่านทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่งธาตุไฟมีอยู่ เชื้อไฟก็มีอยู่ แต่ไฟจะปรากฏขึ้นได้ ต้องมีเหตุทำให้ไฟเกิดปรากฏเช่นเชื้อไฟคือไม้สองอันมีอยู่ เมื่อใดไม้ทั้งสองเสียดสีกันไปมา ความร้อนจึงเกิดขึ้นและกลายเป็นไฟบังเกิดปรากฏเพราะมีเหตุมีปัจจัยทำให้เกิดไฟจึงบังเกิดปรากฏขึ้นได้ เช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลาย บัดนี้โควิดได้จางคลายไปแล้ว หาใช่เพราะวัคซีนเป็นส่วนที่สำคัญไม่ เพราะวัคซีนใช้ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง เป็นเพราะธรรมชาติของสัตว์โลก จะสร้างภูมิต้านทานขึ้นโดยอัตโนมัติกรณีนี้อ้างอิง เมื่อสมัย 80 กว่าปีที่แล้ว สมัยนั้นเรียกว่าโรคห่า มาสมัยนี้เรียกว่าอหิวาตกโรคโรคอหิวาได้ระบาดในหมู่บ้าน วันเดียวตายกันเกือบร้อยสมัยนั้นยารักษายังไม่มีไม่ต้องกล่าวถึงวัคซีน แต่เวลาผ่านไปประมาณ6 เดือนโรคอหิวาก็จางคลายไป ท่านทั้งหลาย เพราะธรรมชาติของสัตว์โลกจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเองส่วนหนึ่ง เพราะท่านทั้งหลายไม่ได้ยินไม่ได้ฟังคำสอนพุทธเจ้า พุทธเจ้าเป็นผู้รู้แจ้งโลก ได้แสดงวิธีป้องกันไม่ให้เกิดโรคนานาชนิดด้วยการไม่มีอารมณ์ต่อเชื้อโรคนั้นๆว่าถ้าไม่มีอารมณ์ฝังใจลงไปในสิ่งใด ในการใดสิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์ให้วิญญาณตั้งขึ้นได้เลย เมื่ออารมณ์ไม่มีความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณนั้นไม่ตั้งขึ้นเฉพาะ การฟักตัวของเชื้อโรคนั้นๆย่อมมีไม่ได้เลย ท่านทั้งหลาย จึงแสวงหาวิธีป้องกันรักษาโควิด มีการกักตัวบ้าง นั่งนอนห่างกันบ้าง ป้องกันตัวด้วยการสวมแมสบ้าง สร้างวัคซีนเพื่อควบคุมบ้าง ผลลัพธ์จึงหายบ้าง ไม่หายบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ สังคมวิปริตเศรษฐกิจจึงพินาศ ดังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ท่านทั้งหลาย เพราะปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นกับคนมีอยู่ พุทธองค์จึงอุบัติขึ้นในโลก เป็นผู้รู้แจ้งโลกได้เปิดของที่ปิดอยู่ให้แล้ว ได้หงายของที่คว่ำอยู่ให้แล้ว ได้จุดประทีปโคมไฟในที่มืดให้แล้ว ได้บอกทางแก่คนหลงทางแล้ว สรุปว่า เพื่อให้พ้นไปจากโรคทั้งหลายภัยทั้งหลายอันตรายทั้งหลาย ความอุบาททั้งหลาย นิมิตร้ายทั้งหลาย ความไม่เป็นมงคลทั้งหลายซึ่งดับทุกข์นั่นเอง ท่านทั้งหลาย พุทธองค์กล่าวอย่างใด เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นบัดนี้ก็สมควรแก่เวลาขอยุติไว้เพียงเท่านี้อ้างอิงไตรปิฎก บาลีสยามรัฐ นิทานวรรค สังยุตตนิกาย เล่มที่ 16 หน้าที่ 78 ข้อที่ 245 สวัสดี แล้วค่อยพบกันใหม่ บาย